สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อทางฝั่งลาวฝั่งไทยเลยกะอยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้มาพอกับสองนาลีซาโตยเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพอกับสองนาลีซาโตโอยสองที่เก่านะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นาลีสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิง ให้หน้าตากาเนาะแล้วก็เอาภาพบรรยากาศมาฝาก พี่ภาคน้องพ่อแม่ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะที่ว่าติดตามรับชมคลิปของนาลี มื้อนี้เฮาบ่ได้มาเฮ็ดเวียกแต่ว่าเฮาสิมา เบิ่งภาพบรรยากาศแล้วก็มาเบิ่ง กะของครอบครัวนาลีเนาะว่าใหญ่ละบ่ หรือยังน้อยอยู่กะสีดำหรือว่ายังดนเดี๋ยวเฮามาติดตามรับชมนำกันเนาะเพราะว่า มีพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาถามเนาะว่านาลี เอ่อเพิ่นส่งมาถามเนาะว่านาลี ดำนาละบ่ หรือยังเดี๋ยวมื้อนี้นาลีสิพามาเบิงมาชมนำกันเลยเนาะไปเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิง นำกันเลย ไปเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮา อ่าย่างไป เบิง กะ ของอีพอเรากะไว้เนาะพี่น้อง ว่ามันใหญ่ส่ำใดแหละมันสิพอดำละบ่นี่ก็แม่นเส้นทางที่เฮาไปเนาะระหว่างการเดินทางของเฮาก็สิประมาณนี้ ตรงข้ามแม่น้ำแห่งนี้เนาะห้วยพี่น้องน้ำห้วยตัวนี้จัง จังจังหอดอันนั้นหอดหน้าเนาะพี่น้อง คันว่ายามฝนตกแห้งๆ ก็บ่สามารถไปนาได้เนาะเพราะว่าน้ำมันขึ้นพี่น้อง เขาอาศัยว่าน้ำมันบกเขาจังได้ไปเนาะพี่น้อง ทางกับมืนเอารถไปบ่ได้เนาะ นาดี ขี่รถบ่อันนั้นปานใดคันว่าผู้ขี่รถแข่งนี่ก็ไปได้อยู่มื่นซำนี้เนาะพี่น้องไปเดี๋ยวย่างไปเบิ่งภาพบรรยากาศ ยาม สวยๆเนี่ยเนาะพี่น้องเช่งอันประมาณ เก้าสิบเก้าโมงสิบโมงนี่เนาะเพราะว่า หน้าเขาก็อยู่ไกลเติบเนาะพี่น้องประมาณ สิบสองหลักต้องขี่รถจักรมาแต่เฮือนนาลีเนาะ จากบ้าน เทศบาลมาสู่บ้านดูบเนาะเพราะว่าหน้าก็อยู่ไกลเติบพี่น้องนี่เป็นภาพบรรยากาศในระหว่างการเดินทางเนาะเอาละพ่อพี่น้องตอนนี้นาลีกะเดินทางมาฮอด หน้าของนาลีแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกา ว่าใหญ่พอดำละบ่ วันนี้เฮาบ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดคลิปมาเบิ่งกาของอีพอที่ว่าเพิ่นกาไว้ตั้งแต่สองคลิปหลังพี่น้องสองสามคลิปหลังเนาะตอนนี้พอเราก็อยู่อันนั้น อยู่อันนะคันหน้าเนาะเราปานคันหน้ามื้อนี้พี่น้อง คือแบบ มื้อนี้นี่เฮาสิมาเบิ่งมาชมเนาะว่าพอเราปานคันหน้าฮอดไสไก่สิได้ดำหรือบ่ทางนี้บ่มีหน้าพี่น้องไปเดี๋ยวนาลีสิพามาเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องแล้วก็สิมาเบิ่งอ่าบรรยากาศของไฮ่เขาเจ้าเนาะข้างๆหน้านาลีเขาเจ้าเฮ็ดไฮ่เนาะแต่ว่าครอบครัวนาลีแม่นบ่ได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดแต่นาแล้วก็สวนมันเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวย่างไปเบิ่งกับนาลีเลย ทำหน้าพี่น้อง วู้ กะฮะ ไป พี่น้องย่างมาเบิ่งคันหน้ากัน พูดอีพ่อกับไอ้กี้เพิ่นอยู่คันหน้าแล้วเนาะนาลีมาสะพี่น้องเอ้ย ลูกสาวหลามาสะเนาะ ไปพี่น้อง มาสัมผัสอีพ่อเรา ปาดคันหน้ากับไอ้กี้เนาะ อันนี้แม่หน้าเข้าเจ้านะพี่น้อง หน้าสวนข้างอันนั้นหน้า หน้าไก่เฮือนเคียงนี่แหละ ของเพิ่นนี่แม่นกว้างพี่น้องเอ้ย ลายเนาะลายให้ ของครอบครัวนาลีกับแมนหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดกับบอลหน่อยๆเนาะมีแต่เจ็ดให้ ก็สามารถนับว่าหกซาตัวหน่อยๆแม่นเฮาบ่นับเนาะ บ่ได้ง่ายให้หน้ากันนี่น้อยๆมีแต่เจ็ดให้หน้า หากแต่ว่าเป็น เขาเฮ็ดเบิดขอบเบิดครัวเนาะเขาเฮ็ดแบบ ทำที่ว่าดินทำมีหั่นแหละพี่น้องคือของเพิ่นนี่โอ้ เพิ่นก็ลายแล้วเป็นเศร้าพี่น้อง เศร้าให้คือเฮานี่มีแต่เจ็ดแปดให้ คือทางเบื้องน่ะก็เป็นของเอื้อยเนาะ เอื้อยของนาลีที่เพิ่นสร้างครอบครัวแล้วก็เป็น ไห้นาของเพิ่นเบื้องพูนต่อที คือเบื้องพูนก็แม่นไห้นาของเอื้อยนาลีเนาะตอนนาลีย่างทำอิฐตอนนาลีย่างมาหอทำอิฐน่ะแม่นบ่แม่นไห้นานาลีเนาะไห้นาลีแท้แม่นเท่านี้แหละ มีแต่เจ็ดแปดไห้นี่แหละพี่น้อง ไปไปเบิ่งพอแล้วปาดให้ อู้กาเข้าคืองามแท้พ่อ ว่ากาเข้าคืองามแท้
แล้วก็
ตอนก่อนบอก อ้าวถูกพี่น้อง
ชาววัด
กาข้าเจ้านางงามแล้วยาวแล้วแถมมีหน้าพ่อ ปัดกาเจ้าละยังบ่มีซ้ำ
แต่ว่ามีเพลงชาววัด
เขาหากันได้จักหมู่
สองวัด
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี นะ
สบายดี
สวัสดีนะพ่อพี่น้องคือสิยังจือหนาจำตา พ่อของนาลีแหละเนาะนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกลูกสาวบ่ได้เฮ็ดนะพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่มาเบิ่งก่อนมาสำรวจก่อน
หัดใกล้เด้ ผู้เฒ่าหัดใกล้กับ
ผัดกายกลางเว้นเพิ่นว่า เฮ็ดน้อยๆเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหนักหรอกเนาะบ่ได้ใส่รถบ่ได้ใส่หยัง
เออ โอ้จะพอ
อาศัยแต่เหือแห้งเฮาเฮ็ดมื้อละน้อย เพื่อสิแล้วกับปีหน้าปีฮื้อพุ่นแหละคันใส่รถน่ะเข้าเดียวเนาะเขาเจ้าไทยบัดเดียวก็ได้
รถเขาไทยมันบ่ได้จำอันนั้นนะ
อืม
ไปแต่งให้มันจำนี้
เออบ่เข้าไทยหันให้จำก็ได้คันทำมีเงินเพิ่ม
อ๋อแบบนี้แหละซ้ำนี่แหละเขา
คันหาจะ ซ้ำนั่นบ่
เขาไทยได้ซ้ำนี้
โอ้
ซื้อตัวเห็ดบ่ได้ดอก เพราะมันเป็นผัก
หกอันนั้นเจ็ดแปดให้บ่ของเขาเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่
อ่า
ห้าหก เจ็ดกับตัวน้อยเนาะ บ่หลายพี่น้องน้อยเดียว เข้ากับ
อ๋อ
ปีหนึ่งก็ได้จักสอบก็อัพเฮาได้แต่ละปีเขาเคยได้
สามสิบห้า
สามสิบห้าสอบสามสิบเท่านั้นแหละ บ่ได้กุ้มนะแต่ละปีเนาะคันเป็นลายเป็นข้าวสารกับประมาณอยู่สิบสอบสอบละห้าสิบกิโลกรัมนะพี่น้อง
ห้าสองนะ
สิบกระสอบ สิบสอบ
สิบห้าสอง
สิบห้าสอบเนาะสิบห้าสอบเขาอ่าข้าวสารพี่น้องบ่เป็นข้าวเปลือกเนาะข้าวเปลือกประมาณอยู่สามสิบสอบเฮาได้แต่ละปีแต่ว่าเฮาบ่ได้กลุ่มกินเนาะเฮาต้องอันนั้นเอาอาศัยอันขายมันต้นและซื้อข้าวกินเนาะครอบครัวของชาวนาลีตะโอย ผู้บอกกี้เพิ่นทางผู้ไปไปซ้ำ อ่าพามา สัมภาษณ์มา เบิ่งบอกกี้เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะเพราะว่าบอกกี้บ่ได้เขาคลิปเพิ่งเติมนะพี่น้อง นาลีเองก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเพิ่งเติมนั่นแหละส่งมีปัญหาพี่น้อง ไป โอ้โหว่า เอฟ ซี ยังสิจื้อหน้าจำตาอายของนาลีคนรอผู้นี้ได้บ่เนาะ เดี๋ยวเฮามา เบิ่งกันเลย นาลีบ่ได้เฮ็ดหยังอย่าว่าสั่นว่าสีเด้อพี่น้องมื้อนี้นาลีบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะนาลี พามาเบิ่งภาพบรรยากาศแล้วมาเบิ่งกะเพราะว่าพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นถามหาเนาะว่า นาลีบ่ทันดำหน้าบ่ทางบ้านนาลีเนาะเพิ่นแชทมาทางส่วนตัว นาลีก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเป็นคลิปวิดีโอเลยเนาะมื้อนี้เนาะนี่ เฮ็ดหยังนี่
อ่า
เมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อยเมื่อยแห้ง
เมื่อยแห้งเพิ่นว่าคันมีน้ำหวานเย็นๆนี่คือสิเศร้าเนาะ สบายดี เอฟ ซี นะติ
สบายดี เอฟ ซี เอฟ ซี ซาวนาลี
ตาโอย
ตาโอย
<laughs> คือสิเมื่อยแห้งฟังแต่เสียงนะพี่น้องบอกกี้เพิ่นมาปาดคันหน้าซอยพ่อมื้อนี้ ส่วนสาวดาลีมันมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องมาถ่ายคลิปเบิ่ง ไก่สีดำแล้วถ้าว่ามีฝนเนาะกะเฮาก็เริ่มสิใหญ่แล้ว อีกประมาณเช้าวันก็คือสิได้ดำถ่ายเดือน แม่นบ่กี้ถ่ายวันถ่ายถ่ายเดือนนี่สิได้ดำบ่คันฝนตก ได้ดำเนาะ
ดำ
กะก็พอดี แต่ว่าอาศัยฝนนี่แหละถ้าบ่มีฝนก็คือว่าดำบ่ได้บ่มีน้ำเนาะ เฮาบ่ได้โปมน้ำคือทางเขาเจ้าเนาะทางที่เขาเจ้าว่าอันนั้นพัฒนาแล้วแม่นเขาเจ้าอาศัยแบบว่าเจาะน้ำแล้วเขาก็โปมน้ำแต่ละ ให้มันสามารถเฮ็ดได้ตลอดปีเลย คือทางนั้นนี่แม่นบ่ได้เนาะ บ่มีทุนฮ้อนขนาดนั้นเนาะ อาศัยเฮ็ดตามฤดูกาล
นี่เด้นี่ก็ยังขุดเอา
ได้ขุดเอาคือขุดเฮาก็บ่ได้จ้างเขาเจ้าไทยเนาะเฮาขุดเอาปาดคันน้ำเฮาขุดเอาเพราะว่ามันกว้างนี่พี่น้อง มันยังกว้างอยู่เฮาก็เลยต้องขุดเอาให้
ขยายขยาย
ขยายให้ทั้ง อ่าให้หน้านี้มันกว้างให้คันหน้าน่ะน้อยลงเพื่อให้เฮานี่ได้ซักเขาหลายขึ้นให้เฮานี่ได้เขาหลายขึ้นหั้นนะเพราะว่าแต่ละปีเฮาก็ได้ซัมนารีบอกเลยเนาะยามเกี่ยวก็ได้ประมาณสามสิบสอ อันเป็นข้าวสารกะ สิบห้าสอบพี่น้อง จักสิว่าแนวใด
บ่ได้ได้สิบห้าบ่ได้
บ่ได้บ่ สิบสอง
สิบ สิบอันนั้นละ
สามสิบสอบคันว่าเขาแบบว่าในมันบ่อันนั้นเนาะ บ่อันนั้นนะบ่ตึงบ่หยัง
มันบ่แน่เป็นยังก็ได้ฮอดสามสิบห้า
คันมันมีแกบลายกะแม่นบ่ได้เฮาสิบห้าสอบพี่น้อง นี่แหละวิถีชีวิตของ ครอบครัวสาวนาลีตาโอยเนาะพี่น้องก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็แม่นหน้าของเฮาแท้ๆเนาะหอดยามดำจะหน่อยนาลีก็สิมาทายอีกหอดยามเกี่ยวนาลีก็สิมาทายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ข้าไปหาเงินรับจ้างเนาะพี่น้อง รับจ้าง ก็ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนี่แหละพี่น้อง เลยบ่ค่อยได้มาหน้าเนาะมีแต่พอแล้วมา ให้เขาเจ้า ก็เขาเจ้าบ่เห็นนั่นมาให้นะมื้อนี้เนาะ บ่เห็นคนพี่น้อง ก่อนหน่อไม้ไรคันยามหน่อไม้ เดี๋ยวสิมาอัดคลิปหาหน่อไม้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ให้ เดี๋ยวจะน้อยรีบปิ่นกอกให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ ย่าง หาทางเข้าสิถ่ายให้ให้เบิ่งเนาะพี่น้อง วันนี้บ่ได้มีเนื้อหาสาระหยัง พามาเบิ่งภาพบรรยากาศ เก็บมาฝากพ่อแม่ เอฟ ซี เมื่อสักครู่สุกคนเนาะ นี่ นี่ได้ให้ค่ะเจ้า เจ้าปลูกเขาไกลๆนานะที่ปีนี้โอ้ คือสิม่วนพี่น้อง บรรยากาศคือดีหลาย มีแต่ให้แต่หน้าแต่ อ่า มีให้มีหน้าเนาะ เที่ยงนี่แม่นกะ เที่ยงเอื่อยนาลีเองเนาะ บนพักอาศัย กินข้าวกินน้ำอยู่นี่ยามเฮามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เที่ยงก็ใหญ่เติบเนาะ อยู่ได้ประมาณสิบคน นี่ ให้เขาเจ้าพี่น้องนี่เขา เขาจะปลูกใส่ไห้นี่เขาเขางามนะเนาะ เดือนสิบ เข้ากะ สามารถเก็บเกี่ยวนะพี่น้องหูดเขาได้แล้วผู้ นี่ค่ะผู้ผู้พามา มีทั้งสวนมันมีทั้งไห้เนาะพี่น้อง เจได้ก็มีแต่ไห้เนาะ ไปเลย บรรยากาศ เป็นประมาณนี้ เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะนาลีกับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงมาส้มภาพบรรยากาศ แบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ภูผาป่าไม้และก็ให้นาตากาของพ่อแม่ประชาชนทางบ้านนาลีและก็หลักๆเมนครอบครัวนาลีเองเนาะพี่น้องคือนาลีบ่ได้มาออกให้งานซอยพอหรือว่าซอยอ้ายเนาะว่าพอเพิ่นว่าอ่าเป็นแม่ยิ่งนะบ่ออกให้งานนั่นก็ได้มีแต่ว่า ให้ทางอ้ายเนาะเพิ่นเป็นผู้ชายเนาะซอยพอเขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดหลายได้เฮ็ดซ้ำเหือแห้งเนาะเมื่อยเขาเจ้าก็พักผ่อนพี่น้อง ก็บ่ได้ มาออกให้งานซอยเพิ่นเนาะถามว่าออกให้งานกับแต่งโตวกับสิต่างจากนี่เนาะคือโจรพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้หน้าตากาศแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะนาลีก็บ่ขอเว้าหยังหลายนาลีอยากขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นาลีซาโตแบบนี้คือเก่าให้ฮักให้แพงให้เอ็นดูนาลีแบบที่เคยฮักแพงมาเนาะคือที่ผ่านมากะบ่ลืมเนาะกะอาศัยพ่อแม่ เอฟ ซี ทางภายในต่างประเทศเนาะเฮ็ดให้นาลีได้มีกำลังใจอยากเฮ็ดคลิปอีกครั้งเนาะเพราะช่วงหนึ่งนาลีกะบ่เฮ็ดคลิปเนาะย้อนว่านาลีมีปัญหาทางด้านเอเซนกับแม่นเนาะทางด้านช่องโทรศัพท์กะกะเพแน่หั้นนะพี่น้องนาลีก็เลยต้องได้ไปหารับจ้างก่อนเนาะหารับจ้างเพื่อจุนเจือครอบครัวนาลีเองหั่นแหละแล้วก็จังได้แปลงโทรศัพท์แน่แล้วก็กลับมาเฮ็ดคืนอีกครั้งเนาะแล้วหวังว่าเฮ็ดครั้งนี้ก็บ่มีปัญหาหยังเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่ขอว่าหลายเนาะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้จะได้กะขอโอ้ขอบใจหลายๆเนาะที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้นาลีซาโตโอยตลอดมาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบใจแล้วก็บ๊ายบายพบกันไหมในคลิปต่อๆไปทุกคนตอนนี้นาลีสิเดินทางกลับแล้วเนาะบ๊ายบาย